เมื่อนักเรียนเข้ามาเรียนโรงเรียนน่านประชาอุทิศนักเรียนจะได้รับอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหลายอย่างที่โรงเรียนได้จัดบริการไว้ให้กับนักเรียน อย่างเช่นอันดับแรกเลยคือจะได้รับการต้อนรับ จากรุ่นพี่ม.5 ม.6 เป็นอย่างดีโดยรุ่นพี่ก็จะจัดกิจกรรมให้กับน้องอย่างเช่นการประถมนิเทศการรับน้องใหม่นะการรับน้องรับขวัญน้องใหม่นะคะเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีกับพี่กับน้องนะคะซึ่งโรงเรียนของเราได้จัดให้เป็นประจำในเดือนแรกที่นักเรียนเข้ามานะคะอันที่สองก็สิ่งที่นักเรียนได้รับก็คือหอพัก ที่นักเรียน จะได้พักสำหรับการเรียนใน3ปีที่อยู่ในโรงเรียนน่านประชาอุทิศ นักเรียนที่อยู่ไกลจากโรงเรียนต่างอำเภอซึ่งจะต้องมาพักในโรงเรียนอันนี้โรงเรียนก็จะมีหอพักฟรีให้กับนักเรียนโดยไม่ต้องเสียเงินพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆเครื่องนอนเครื่องใช้ต่างๆโดยที่ โรงเรียนมีบริการให้นักเรียนหมดทุกอย่างนะคะ อันที่3ก็คืออาหารสำหรับนักเรียนรับประทานตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นอันนี้โรงเรียนก็จะจัดบริการให้นักเรียนแต่นักเรียนก็มีส่วนร่วมโดยการจ่ายสมทบ เป็นค่าอาหารเดือนละเพียง600 บาทเท่านั้นเองซึ่งถ้าคิดตามราคาแล้วก็คงไม่ได้แต่โรงเรียนก็จัดบริการให้นักเรียนก็ได้รับประทานอาหารครบ3มื้อและก็ทานอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะและแต่โรงเรียนก็จะมีบริการเกี่ยวกับร้านค้าสหกรณ์สำหรับขายสิ่งของต่างๆเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับนักเรียนนะคะ และอันต่อไปก็คือสิ่งที่เรียนจะได้รับคือก็เรื่องของทุนการศึกษาโรงเรียนได้ มีทุนการศึกษาให้นักเรียน เป็นทุนภายในโรงเรียนและก็ทุนบริจาคจากองค์กรต่างๆฉะนั้นนักเรียนที่เข้ามา ที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดีก็จะมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาและได้รับรางวัลต่างๆของโรงเรียนอย่างเช่นนักกีฬาดีเด่นหรือนักเรียนที่ ทำผลงานให้กับโรงเรียนดีเด่นก็จะได้รับสวัสดิการได้รับเสื้อสามารถและรางวัลจากโรงเรียนนะคะซึ่งโรงเรียนเราได้ดำเนินการให้ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการบริการอินเทอร์เน็ตการสืบค้นต่างๆของนักเรียนโรงเรียนเราก็จะมีห้องให้นักเรียนสำหรับสืบค้นในเวลานอกเวลาราชการฟรีนะคะโดยที่ไม่ได้เสียเงินค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของนักเรียนเข้ามาแล้วนักเรียนจะได้รับอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจที่โรงเรียนของเราได้รับ อันดับแรกก็คือในเรื่องของ โรงเรียนได้รับเหรียญทองระดับชาติในการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเราก็คือ คนแรกก็คือนางสาวพัศวี ครุฑเงิน ซึ่งเป็นนักเรียนมาจากโรงเรียน บ้านเป่าอำเภอนาน้อยนะคะ อันนี้ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ คนที่สองก็คือนางสาวนิตยาทรงศิริวงศ์ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นม.ปลาย ซึ่งก็เป็นนักเรียนที่จบมาจากโรงเรียนบ้านป่าสักอำเภอแม่จริม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะนักเรียนสองคนนี้ก็ได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนน่านประชาอุทิศ โดยเป็นตัวแทนของสพม 37 ซึ่งได้รับเหรียญทองระดับชาติ และนักเรียนคนอื่นๆ ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้รับรางวัล มากมายนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่ มีคุณธรรม เป็นนักเรียนที่มี มารยาทดี ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ ก็บรรลุตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าไว้คือ มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี มีพลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลสิ่งแวดล้อม และน้อมนำเอกลักษณ์ไทย และอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มารยาทดี มีวินัย ซึ่งโรงเรียนน่านประชาอุทิศก็ได้ทำสำเร็จแล้วทุกอย่าง